สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยววนอุทยาน เขากระโดงนะคะ พามาเที่ยวชมค่ะ เที่ยวชมนะคะ พามาเบิง วนอุทยานเขากระโดงค่ะ ถิ่นภูเขาไฟ มาเบิงปากปล่องภูเขาไฟพี่น้อง ไอ้มุ่นวางสันละ หนึ่งเดียวในดินแดนสะพานแขวน หนึ่งเดียวในดินแดนสะพานแขวนภูเขาไฟ ไหว้พระก็เนาะ บ้านโคกใหญ่เขากระโดง มาทำบุญกันพี่น้อง ก่อนสิขึ้น ไปเบิงภูเขาไฟกับมาทำบุญซะก่อน ไหว้พระซะก่อนเนาะ ไปค่ะไปไหว้พระซะก่อนทำบุญซะก่อน หลวงปู่เที่ยงปะทังกโร เกจิอาจารย์แห่งอีสานใต้ มาค่ะ มาฮอดแล้ว วนอุทยาน เขากระโดง
มามามาเดิน ค่อยเดิน
ป่าในเมือง
ถ่ายด้วยหน่อย
ไปค่ะ เดิน ชิดซ้ายนะคะตามลูกศรนะคะนักเรียน ชิดซ้ายนะคะนี่เห็นบอลูกศรเพิ่นน่ะทางลงมาทางนี้นี่เดินซ้ายค่ะ พอถ้ามีผู้สวนมาเขาเจ้ากสิมาทางพุ่นคือกัน ไปเดินไป ลองนับดูซิลองนับขั้นบันไดดูซิมีกี่ขั้น ไปลงไปน้ำใหม่ปะ ไปช่วยกันนับปะไปช่วยนับขั้นบันไดปะ จะไหวไหม เส้นทางที่ยาวไกลไป โอ้เป็นตะไหวบ่ละพี่น้อง เป็นตะไหวบ่น้อค่ะ ขาเขาบ่ดีผู้เฒ่าเนาะ ไปทดลองเบิ่งค่ะ ทดลองเบิ่ง ว่าสิไหวหรือสิบ่ไหว ไหวบ่ไหวก็ต้องลองล่ะค่ะคุณ ยังไกลๆอยู่ นะ ลองดูลองดู จะสู้ได้ไหม พอดีฝนตก บันไดตอนแรกก็สิเป็น ขั้นกว้างๆจักหน่อยเนาะ ต่อไปขั้นก็สิที่เขาที่เขาค่ะ ช่วงนี้ก็สิ มาค่ะมา นับหรือยังคะ นับไปลูกนับไป เอาไป
เนี่ยแรงก็ยังใหญ่เพศนี่
เอาไปไปไป โอ้ สูงอยู่นะ เหนื่อยนะ ถ้ามันเหนื่อยเราก็พัก เหนื่อยก็พักนะคะ ไม่ต้องรีบเราไปช้าๆ
ย่างชิด
มองข้างล่าง เป็นการทดสอบ
เหยียบย่างชิด
สมรรถภาพของเฮานำค่ะ นี่แหล้วเนาะมันสิ ได้คักเขา
ไปตั้งไว้
ไหวไหมคุณครูบุษบา
พอได้ค่ะ
พอได้อยู่นะคะ สู้ๆนัชนนท์เงยหน้าหน่อยเป็นไงไหวไหมคะ
ชิวมากครับชิวมาก
ชิวมากโอ้วัยรุ่นเนาะ ชานนท์เป็นยังไงได้อะไรคะ ไหวไหม ไหวอยู่เนาะ มาสาวๆมา รัติการเร็วๆมาค่ะ จันหลีกข้างจันไปหันจัน จักรจันให้ใหญ่ย่างขึ้นมา มาค่ะมา มาทีละคนอย่าแซงกัน เป็นยังไงเมื่อยบ่ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
โอ้ยพี่ตัวขาไขว่ โอ้ตายใจ ตัวขากันไว้ที่แม่ โอ้ย ตัวขากันไว้นี่
ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ตรงที่ครูยืนอยู่นี่ครึ่งทางพอดี มา ถ้าเราสามารถพิชิตได้ เขาจะเอิ้นว่าอย่างบันได กี่ขั้นนับไหมได้นับไหม ทำไมไม่นับอ่ะ ทำไมไม่นับ
ไม่แพ้ตายครับ
สู้ๆนะคะสู้ๆสู้ๆสู้ๆทานทิพย์ไหวไหมคะ
ภูเขาไฟยังก่อน
ไหวไหมคะ สู้ๆค่ะสู้ๆสู้ๆนะคะ มาค่ะมา ทำไมเดินแบบนั้นน่ะทานทิพย์ สุพรรษาวันนี้แฟชั่นมาเลยนะคะ สวยแบบล้ำไปเลย ไหวไหม ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ มา สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
ตอนนี้ตากล้องก็เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ
ไป เรายังสู้ไหวเราก็เดินต่อ ไปพี่น้องไป หอบค่ะหอบ หอบไม่ใช่หอบเสื้อผ้าแต่เป็นหอบแหกๆหอบแหกๆเลยค่ะ เราต้องพยุงอย่างเดียวอย่าให้เป็นลม
เข้าวันนี้หรอก เก่งมากเก่งมากเหนื่อยไหมคะ
อีกนิดเดียวค่ะ
ยังสู้ไหวอยู่ค่ะ
อีกนิดเดียวค่ะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆ เสางาบเสาเงยมาเลยนะคะ
เหนื่อยมากเลย เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อย
ก็ถือว่าเก่งนะคะขึ้นได้ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ
อันนี้เป็นเขตโบราณสถานนะคะ แดนลาวา
โอ้ย เตะคอเรา
รอยพระพุทธบาท ภูเขาไฟกระโดง แดนลาวาป่าวัฒนธรรม เครื่องสักการะไปไหว้พระ สักการะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ บรรยากาศทั่วๆไป
น้ำสามารถปีนก้อนหินให้ลอยได้ ประโยชน์ทำอะไร แร่ธาตุ ฟอสฟอรัสสูงเหมาะ เพาะชำ
เลย
ด้วยไม้ ขัดโลหะ นี่หินลอยน้ำ
หินลอยน้ำ โยนีปีศาจ
<laughs> จำได้อยู่จำได้ซื่อเดียวนี่แหละขึ้นมาถึง
กะนุยะ
ลงไปก็ไปถามกันขึ้นไปข้างบนน่ะเห็นต้นอะไรบ้าง
มะกอกโคกอ๋อ มะกอกโคกนี่เอง
ต้นไม้อ่ะมีต้นอะไรบ้าง มันมีอยู่แสนเนี่ยละต้นอะไรเนี่ย
7 ปีล่วงมาดั้นด้นหาหนึ่งน้องนางเดียว
หาหนึ่งน้องนางเดียว
โยนีปีศาจนี่ก็มีตำนานนะคะตำนานพื้นบ้านนี่ค่ะ ปาจิตกับอรพิน
มาจากทางนี้ก็ได้มากันไกลตรงนี้มา จับช่างมัน
เปียกโอ้เปียก
ระวังระวัง อันนี้เป็นบรรยากาศมองจากมุมสูงนะคะภาพบรรยากาศมุมสูง ของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ไปดูปากปล่องภูเขาไฟค่ะ ปากปล่องภูเขาไฟ ไปพี่น้องไปเบิ่ง ไปเรื่อยๆโอ้มีสะพานด้วย สะพานแขวน ไปเดินสะพานแขวนค่ะ ไปเช็คอินสะพานแขวน
มาถ่ายร่วม
ถ่ายรวมค่ะถ่ายรูปรวมค่ะนักเรียนมานั่งค่ะ ไปค่ะเดินสะพาน อ๋อไปเดินข้ามค่ะ เดินไปค่ะเดินไปค่ะ นี่เป็นสะพาน อันนี้ก็น่ากลัวนะคะ อันนี้เป็นปากปล่องภูเขาไฟค่ะ กระโดง วอล นี่บ่ปากปล่องภูเขาไฟค่ะ จ้าจังว่ากลับขึ้นมาใหม่นี่แหละ อ่านว่าจังไดค่ะปออ่อน
เขากระโดง volcano
Volcano เขากระโดง volcano ปากปล่องภูเขาไฟ สาวๆก็บ่อยากออกจากสะพานแขวน เพิ่นม่วน เป็นคลองน้ำเนาะ ภูเขาไฟมันระเบิดตูมขึ้นมาแล้วมันก็เลยเป็นหลุมค่ะ เป็นหลุม พุ่น จุดพระพุทธรูปที่ขึ้นไปไหว้มาบางหันค่ะ จุดพุ่น เดี๋ยวเห็นพระเศียรของพระพุทธรูปอยู่ค่ะ
ถ้าแบบนั้นเจ้าต้องไปอินโดนีเซียแล้ว
ต้องนั่งรถสองแถวลงไปพี่น้องไป
นั่นแหละบวก
ขึ้นรถค่ะ
คือมันเป็นปอง
ขึ้นรถขึ้นรถ
มาคุณครูอ้อ
ก็เรามาอยู่ข้างบนมันไงพี่อ้อ มันก็จะไม่มีตรงนี้แล้วไงเพราะมัน
ลงจากรถสองแถวค่ะขี่รถสองแถวลงมา ตอนขาลงนี่ขี่รถลงมาค่ะขาขึ้นย่างขึ้น นี่แหละค่ะพาเที่ยวชมซ้ำนี่แหละพี่น้อง พาย่างชม อันลงมาแล้วค่ะ เนี่ย ลงมาจาก เขากระโดง นะคะ มื้อนี้พามาชมซ้ำนี่แหละพี่น้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ